เคยรู้สึกบ้างไหมครับว่าสายรัดเข็มขัดเนี่ยมันบาดคอสำหรับผู้ชายครับถ้าเราเนี่ยใส่เสื้อคอปกแบบนี้ครับเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่เพราะว่าเวลาเราดึงมาครับเสื้อก็จะคอยกันไม่ให้เข็มขัดมาบาดคอเราครับแต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะครับ ที่ใส่เสื้อแบบไม่ได้มีปกหรือว่าคุณผู้ชายที่ใส่เสื้อไม่ได้มีปกแบบนี้ครับเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยนี่ครับเข็มขัดมันชอบจะมาบาดคอเราอาจจะต้องไปซื้อนวมเข็มขัดมาใส่ตรงนี้นี่ครับต้อง ซื้อมาแต่ว่าถ้ารถบางคันนะครับที่มันสามารถปรับระดับเข็มขัดได้ครับนี่เราก็ดึงออกมาปรับระดับเข็มขัดลงเท่านี้ครับเข็มขัดเนี่ยมันก็จะลดการบาดคอลงมันก็จะไม่ค่อยมาลังใกล้ๆคอเราแล้วเนี่ยครับเห็นไหม ถ้ารถท่านไหนที่ปรับได้ครับมันช่วยได้เยอะไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อนวมครับต่อมาครับนั่นก็คือในเรื่องของเบาะครับ หลายๆท่านครับอาจจะทราบดีแล้วว่าพอมันเป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันก็สามารถเนี่ยปรับความสูงขึ้นลงได้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอผู้เริ่มต้นมาปรับเนี่ยบางทีเขาไม่เข้าใจสวิตช์ครับเบาะเนี่ยบางรุ่นมันปรับได้มากกว่านั้นก็คือในเรื่องของการกระดก ตรงที่รองขาขึ้นมา ผู้เริ่มต้นครับอาจจะต้องการที่จะยกเบาะขึ้นแต่ว่าไปเลื่อนผิดครับ ไปกดบริเวณสวิตช์ด้านหน้าคราวนี้ครับมันก็จะกลายเป็นแค่กระดกขาขึ้นมาตัวเราจะเท่าเดิมแต่ขาเราจะสูงขึ้นสูงขึ้นคราวนี้ขาไม่ถึงแป้นหรืออาจจะรู้สึกว่ามันเหนียวมันลังมันนั่งไม่สบายครับ เราลองดูครับรถเราสามารถปรับได้ไหมถ้ารถเรามันปรับได้แค่ขึ้นลงอย่างเดียวเนี่ยโยกตรงด้านหน้าโยกตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเบาะมันขึ้นลงอย่างเดียวโอเคตรงนั้นไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ารถท่านไหนครับมีสวิตช์ที่ปรับเบาะเพิ่มขึ้นมาอีกด้านหน้านี่ครับต้องคอยระวังคอยสังเกตสำหรับผู้เริ่มต้นครับ